ผมเจอกระสือของไอ้กอลัมเนี่ย ออกมาหากินอะไรไม่รู้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะออกมาตัวเป็นๆแบบนี้นะ ตัวดำเมี่ยมเลยนะพี่ ใครครับ ใช่กระสือหรือเปล่า ทุกคน มันเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยจะขึ้นไปที่ถ้ำของไอ้เจ้ากอลัมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไปดูกระสือนะ ก็รอบที่แล้วนะครับพี่ๆผมเนี่ยได้เอาไส้เนี่ยมาให้มันกินแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันเนี่ยจะไม่อิ่มนะครับ แล้วก็มันดึงผมเนี่ยเข้าไปในถ้ำนะครับ ก็วันนี้ผมจะกลับมาดูนะว่า มันเนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เจอไอ้ล่ำเนี่ยหลายวันละ เดี๋ยวจะขึ้นมาดูว่าไอ้ล่ำอยู่ในถ้ำนี้หรือเปล่า บางทีกอลัมเนี่ยอาจจะเอาของกินเนี่ยมาให้กระสือกินนะครับพี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่ากระสือตัวนี้เนี่ยกอลัมเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเฝ้าสมบัติ เพื่อที่จะให้เฝ้าสมบัติไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่งสมบัติได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เดินทางเข้ามาแล้ว แล้วก็ฝนเนี่ยตกปล่อยๆนะตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพี่ๆแต่ว่าตกไม่แรงนะครับผมนะก็โอเคครับทุกคนเช้านี้อากาศสดใสมากนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางไปต่อนะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่าครับผมอ๋อนี่เรามาถึงละ ผมมีอะไรจะแนะนำให้พี่นะ นี่นะครับก็คือ เจอด้านหลังผมไหมครับ คือต้นเต่าลางนะครับผม ก็สามารถกินได้นะครับ เราผัดกินกับมาม่าต้มกับมาม่าก็อร่อยนะครับพี่นะครับทุกคนด้านหลังผมเนี่ยเป็นหน้าผานะพี่เจอไหมเป็นหน้าผาสูงนะครับ หน้าผานะสูงมากเลยนะ นี่ผมจะเงียบๆนะครับ ก็รอบที่ผมมาเนี่ย ผมเกือบไม่รอดอะพี่ ไอ้กระสือเนี่ยมัน มันตามผมนะ มันดึงผมเข้าไปด้านในนะครับ มีถ้ำนี้เลยนะพี่ถ้ำที่ไอ้กอลัมเนี่ยเคยอยู่นะครับเพราะว่าไอ้กอลัมเนี่ยจะมันมีหลายรูนะถ้ำอ่ะไอ้ล่ำจะให้กระสือเฝ้าฝั่งนู่นนะพี่ หืม เดี๋ยว ผมจะเอาไฟฉายออกมาก่อนนะ ตรงนี้เหมือนจะมีกองไฟอยู่ ดูแล้วนี่น่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะพี่นะ อืม ไอ้ล่ำ ไอ้ล่ำ ก็ล่ำ ตามไป ทุกคนดูปวกนี่ดิ ใหญ่มาก แล้วก็มีเขียดด้วยนะพี่นะ ในถ้ำนี่ก็มีเหล็กไหลด้วยนะทุกคน โอ้ย มีตังด้วยพี่ แต่ว่าเราจะไม่หยิบมัวซัวนะ เดี๋ยว ทุกคน ผมรู้สึกว่า น้ำเนี่ยจะขุ่นๆเหมือนมีตัวอะไรเล่นน้ำอ่ะ เดี๋ยวทุกคน ตอนนี้ผม เจอน้ำเนี่ยขุ่นๆนะครับไม่รู้ว่า มันมีตัวอะไรลงมาเล่นน้ำ จากด้านบน นะครับเดี๋ยวผมจะลองย่องไปดูนะ ต้องเบาๆนะครับ เอาเฮ้ยทุกคน ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะ รูปร่างคล้ายๆกับผู้หญิงเลยพี่ เหมือนเขาจะออกมาหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นกระสือหรือเปล่า นะครับพี่ เดี๋ยว ผมจะแอบดูเงียบๆโอ้ย ตัวแบบ น่ากลัวนะพี่นะผมนี่ยาวเหยียดเลยไม่รู้ว่าเป็นกระสือหรือเปล่านะครับพี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะย่องไปนะพี่ นู่น เจอไหมทุกคน ผมเจอกระสือของไอ้กอลัมเนี่ย ออกมาหากินอะไรไม่รู้นะครับทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะออกมาตัวเป็นๆแบบนี้นะ ผิวพรรณนี่คือแบบ ตัวดำเมี่ยมเลยนะพี่ ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวนะว่าผมเนี่ยกำลังซุ่มดูอยู่ มันไม่ใช่ใครแน่นอนนอกจากกระสือนะเพราะว่า ถ้ำของมันอยู่ข้างหน้านี่ นะครับ ผมจะนั่งดูเงียบๆนะ ผมบอกเลยนะว่าเป็นกระสือ ตัวเป็นๆนะครับ ทุกคนดูผิวดิ ดำเมี่ยมเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะทุกคน เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ ผมเชื่อนะทุกคนถ้าเป็นกระสือเนี่ยกลางวันเนี่ยจะ เป็นคนแบบนี้เลยนะถ้ากลางคืนน่ะ มันจะมีแค่หัวกับไส้นะทุกคน นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะว่า กระสือตัวนี้มันหาอะไร ปกติผมจะไม่เจอมันออกมานะครับ นะอยู่ในถ้ำนานนะผิวพรรณนี่คือแบบดำเมี่ยม ตอนนี้ผมก็นั่งซุ่มดูอยู่ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยทุกคนไฟฉายนะครับ ลูกนี้ผมบอกเลยว่าสว่างมาก กระสือยังต้องกลัว นะครับ พอเวลาผมซูมเนี่ยกล้องผมจะแตก นะครับภาพมันจะแตกอะทุกคน มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพี่ เหมือนเขาจะหาปลาหากบกินนะ เดี๋ยว ผมจะลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะแต่ว่า จะไม่เข้าไปนะครับ ใครครับ มาทำอะไรที่เนี่ย ใช้กระสือหรือเปล่า ได้ยินผมไหม ทุกคน มันเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ เจอไหมทุกคน นู่นนะ เป็นกระสือที่กอลัมเลี้ยงไว้นะครับ หิวหรือเปล่าครับ โห มันมองตาผมแบบน่ากลัวมากพี่ หิวหรือเปล่าครับผม เจอไหมทุกคน ดูผิวขาเขามือเขา มือแบบ ดูดำเมี่ยมเลย โอ้ยมอง หิวหรือเปล่า ฮะ เงียบกริบ รอบนี้เนี่ยผมได้เจอตัวเป็นๆนะ กระสือตัวนี้มันออกมาหากินนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันขู่ผมนะครับ หิวไหม หิวไหม นิ่งเลย เงียบกริบ ผมจะไม่เข้าไปหรอก อันตรายทุกคน เข้าไปไวมากทุกคนครับ ป้าชื่ออะไรอ่ะ เออผมคุยก็ไม่คุยนะ อืมแล้วอันนี้มันอะไรเนี่ย ทุกคนครับเจอไหม คืออะไรอ่ะ อุ้ย เหมือนจะเป็น หืมกลิ่นเหม็นมากข้างในถ้ำเหม็นมากทุกคน เมื่อกี้มันเขาจะมาหาปลาเลยอะ หากบหาเขียดกินนะครับ อืมเจอตัวไหมครับทุกคน ผมนี่คือยาวเหยียดเลยนะ หิวไหมครับ ป้าหิวหรือเปล่า ฮะ เจอเจอกอลัมผ่านมาที่ที่นี่ไหม ป้า เออทุกคนเขาไม่คุยกับผม นี่ไฟฉายผมสว่างนะทุกคนดูดิ สว่างมากลูกกระติ๊ดเดียวแต่ว่าสว่างมาก นะครับ เออ คุยด้วยก็ไม่คุย ไปทุกคน เราไม่ยุ่งกับมันดีกว่า จริงๆแล้ววันนี้ผมตั้งใจที่จะขึ้นมาหากอลัมนะครับ แต่ว่า บังเอิญมาเจอกับไอ้กระสือเนี่ยมันออกมาหาของกินนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้กอลัมเนี่ยมันไปไหนนะทุกคน ปกติมันจะอยู่แถวถ้ำแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านสอนด้วยนะครับ ผมคุยด้วยเขาก็ไม่คุยกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่ง ดูอีกสักพักหนึ่งว่า มันจะออกมาหรือเปล่านะพี่นะ เดี๋ยวผมจะแอบนั่งซุ่มดูตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง นะครับ ไปพี่ๆผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับเมื่อกี้ ผมได้นั่งซุ่มดูได้สักพักหนึ่ง มันน่าจะไม่กล้าออกมาแล้วแหละ มันก็ นั่งอยู่ในถ้ำอ่ะทุกคน ผมพยายามคุยกับเขาเขาก็ไม่คุยกับผมอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาหิวหรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหากอล่ามอีกไม่รู้ว่ากอล่ามไปอยู่ไหนนะครับ ก็มี พี พี เอฟ ซี เนี่ย คิดถึงกันเยอะมาก นะครับว่าไอ้ล่ำไปไหนล่ำเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า นะครับ เออล่ำก็ไม่อยู่ทุกคนว่า ผมจะไปหามันที่ไหนดีนะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ ขอคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมที่ผมบอกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับพี่ๆ นะครับผมโอเคทุกคนไป